25,000โดย
มันบ่ตัด
อ๋อโดยโอเคโอเคโอเคเปิดตั้งไว้เนาะ
แม่น
แม่อันนี้บ้านไหนแม่
อ่า บัตรซ้อนบันไซ
บ้านซอนบ้านไซ Mueang Pakkading เนาะ
แม่น
Mueang Pakkading ดินแดนสาวเมยงามพี่น้องแม่นบ่แม่ค้า
อืม <laughs> งามเลยงาม
สาวเมยงามจักไปเสมดพี่น้องเอ้ย
งามก็คืองาม
สามารถอากาศร้อนครับ ถือว่าเป็นการพักระหว่างทางไปในตัวเลยพี่น้องยืดเส้นยืดสายและเติมน้ำมันก่อนที่จะขึ้นเขาไปทาง The Rock Viewpoint ไปเมืองคูนคำพี่น้อง หมู่บ้านก่อนขึ้นเขาครับ แถบนี้วิวสวยครับ บ้านกำลังใหญ่ครับพี่น้อง ยังอยู่ในเขต Mueang Pakkading สวยงามอลังการเลยครับวิวหลักล้านครับ เขากำลังปลูกมันสำปะหลังครับ แถบนี้มีทั้งมันสำปะหลังเข้าให้ ยางพาราครับมันปลูกกันนะ เกษตรของชาวดอย ดอยปากกระดิ่ง วิวงามครับปลายฝนต้นหนาวสุดยอดครับเส้นทางนี้ครับ หัวห้วยทอนเจ็ด มันจะไหลไปใส่แม่น้ำทอนครับสายน้ำที่ Mueang Pakkading บรรยากาศครับ สวยงามที่สุด มันจะเป็นลำธารไหลมาจากหน้าผาน้ำตกสูงชันอยู่แถวหมู่บ้านข้างหน้าครับพี่น้อง วิวธรรมชาติระหว่างทางครับ จุดนี้จะเป็นโรงงานพี่น้องโรงงาน ผลิตหิน เทิงภูเขาลูกสูงข้างหน้ามีน้ำตกตาดพร้อมพี่น้อง ไหลลงมาจากหน้าผาสูงชันเลยครับ แถบนี้วิวธรรมชาติสวยงาม มาช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่มันสุดยอดวิวหลักล้านครับท้องฟ้ากระใสปลอดโปร่ง ทุ่งหญ้า ทุ่งนากับเขียวขจีครับพี่น้องเหมาะกับการขับรถชมวิวธรรมชาติตามลายทางกินอาหารข้างทางกับคัก ขัว น้ำพงครับ ก็จะเป็น แม่น้ำห้วยไหล มาจากน้ำตกครับพี่น้อง อีก115กิโลเมตรจะฮอดด่านสากลน้ำพาวครับพี่น้องนี่เป็นหมู่บ้านระหว่างทางเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่เลยครับพี่น้อง ในส่วนภูเขาลูกนี้เป็นภูเขาหินปูนครับมันจะมีลำธารไหลลอดถ้ำ เป็นสายน้ำไหลมาจากน้ำตกพร้อมครับพี่น้องครับ เป็นลำธารที่มีสายน้ำสวยงามพี่น้อง สาวลาวเพิ่นก็ย่างไปหน้าพี่น้อง เขาละงามเลยแล้วก็ไม้ใหญ่ร่มรื่นดีครับวันนี้ครับ เฮือนซานหมู่บ้านเพิ่นอยู่ริมหน้าผาภูเขาเลยครับพี่น้องร้านค้าข้างทางครับ ขายน้ำมันขายสินค้าเบตเตอร์เลสครับพี่น้อง นี่แหละครับ ข้อดีของการมาเที่ยวในช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่ มันได้เห็นวิวธรรมชาติงามพี่น้อง เป็นเส้นทางที่ทางภูเขาครับ อากาศเย็นครับ นี่คือเส้นทางธรรมชาติเหมาะกับการขับรถเที่ยว ที่แขวง Khammouane ครับ แขวง Khammouane แขวงบริคำไซครับเต็มไปด้วยป่าภูเขาหินปูน ธรรมชาติสวยงามครับพี่น้อง ถ้ำน้ำตกตาด บุรกูล มีทุกอย่างในเส้นทาง The Loop ครับ เรียกกันว่าลาวลูปก็ได้ The Loop ก็ได้พี่น้อง ขอแผนที่ในร้านเช่ารถแล้วก็เลาะเที่ยวตามแผนที่ที่เพื่อนให้แหล้วครับ โอ้อย่างงามเลยพี่น้อง วิวหลักล้านครับ โอ้ยงามหลาย เขากำลังถางป่าเตรียมที่จะปลูกมันต้นมันสำปะหลังครับ ที่ลาวมันสำปะหลังเป็นราคาครับพี่น้องเขาก็เลยพากันนิยมกันปลูกกันนะครับ เขาจะขึ้นเขาอีกลูกหนึ่งครับพี่น้องก่อนฮอดตัวเมืองคูนคำ แล้วก็จะพาไปแวะชมวิวบรรยากาศที่ The Rock Viewpoint ภูผาม่านครับ เส้นทางนี้ถูกใจเลยครับวิวมันงามโอ้มาบ่อนี้มีตลาดชุมชนนำครับพี่น้อง แวะข้างทางจักหน่อยหนึงครับเบิ่งอาหาร ของชาวลาว เบิ่งกันนะ พืชผักอาหารธรรมชาติหลายเนาะแม่ค้าเนาะ มันยังแซ่บสุดแม่ค้าอยู่นี่หั่นนะ
เมื่อขวัญ
แซ่บมาสุดอันเนาะเฮ็ดสุกินแน่ข้าวเที่ยงนะจะกินข้าวเที่ยงนะหิวข้าวขนาดเลย
มันจะแค่มื้อ
<laughs> หน่อสารหน่อไม้ หอยครับ อันนี้บ้านอย่างเมค้าอันนี้
บ้านคูณเงิน
บ้านคูณเงิน Muang Khun Kham บ่นี่ก็ได้
โดย
เขาเขต Muang Khun Kham แล้วครับ หนังเค็ม กล้วยสาบ หวายครับอันนี้เต่าเนาะ
โดย
หน่อเต่าอันนี้ขายจังไดนี่นะ
ของ5,000
5,000 กีบเนาะเอาถุงหนึ่งได้ไหมคะเด้อ 5,000 กีบมักถั่วดินต้มครับพี่น้อง
เอาไปต้าละต้า10,000
อ๋อโดยอัน10,000เนาะ
โดย
เอา10,000ก็ได้ไหมคะ ถั่วดินครับผักกูดก็งามๆแม่นี่ไหม
ไม้5,000
เฮ็ดสู้กินแหน่
ถ้าอยู่กินนำ
ส่วนเราจะเป็นพวกผักอาหารธรรมชาติพี่น้องหลายหน่อสารหน่อไม้ หน่อยังไม่ค้าขึ้นใหญ่แท้อันนี้เนาะ
หน่อไม้ไทยบ้าน
หน่อไม้ที่บ้านเนาะ
โดย
ทางไป The Rock Viewpoint ครับ กำลังจะขึ้นเขา จากนี้ไป The Rock Viewpoint ประมาณ3กิโลครับ แล้วก็จาก The Rock Viewpoint ไป Muang Khun Kham ประมาณ8กิโลเมตรครับ อากาศเย็นครับ หานอนกลางป่าธรรมชาติตื่นเช้าชมทะเลหมอกงามๆที่พักอยู่บ้านกองลอนะครับเป็น เฮือนพักอยู่ริมทุ่งนาวิวอลังการเลยครับเดี๋ยวเราจะไปสัมผัสกัน มาถึงแล้วครับจุดแวะระหว่างทาง The Rock Viewpoint ครับ เดี๋ยวเราแวะชมวิวระหว่างทางที่ The Rock Viewpoint ครับ ฝรั่งก็เริ่มกลับมาเที่ยว ย่างเข้าสู่ช่วง High Season แล้วครับ เขากลับมาเที่ยวตามเส้นทาง The Loop ครับพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามที่สุดเลยครับพี่น้อง คนมาเล่น zipline ตอนนี้เริ่มหลายขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ พวกฝรั่งนะครับพี่น้องย่างเข้าสู่ช่วง high season แล้ว ใครมักกิจกรรม adventure กันมาเที่ยวได้พี่น้องกิจกรรมที่ zipline The Rock Viewpoint ภูผาม่านแขวง Khammouane ครับ มาท้าคำเสี่ยวกันพี่น้องส่วนผมก็แวะมากินเป๊ปซี่แล้วก็เดินทางไปที่ Muang Khun Kham ต่อครับ ป่าภูเขาแถวนี้มันจะมีสัตว์เลยครับสัตว์อนุรักษ์ครับพวกลิงพวกข่างครับใครที่เรียน zipline ไปอาจจะดวงดีเจอเพิ่นต้อนรับอยู่กลางป่าก็ได้พี่น้อง ทางลงเขาก่อนฮอดโต Muang Khun Kham บ้านนาหินครับ หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาป่าหินปูน เต็มไปด้วยบ่อนท่องเที่ยวทางธรรมชาติ น้ำตกตาดสนามถ้ำกองลอ แหล่งท่องเที่ยวที่ Muang Khun Kham สวยงามไม่มีขีดติเลยครับ ถ่ายได้ทุกจุดเลยครับ ผมเป็นหนึ่งในคนที่มักเลาะเที่ยวชมธรรมชาติ เส้นทางแบบนี้ครับพี่น้องขึ้นเขาเบิ่งบรรยากาศงามๆเงียบสงบอากาศเย็นดีครับ คักหวานพี่น้องเอ้ย ทางลงภูสูงชัน ระวัง กรุณาใส่เกียร์ต่ำเพิ่นว่านะ นี่เป็นเส้นทางจาก The Rock Viewpoint ไปโต Muang Khun Kham หรือเรียกกันว่าบ้านนาหินครับ ประมาณ 8 กิโลเมตร เป็นทางลงเขาครับ อากาศเย็นครับ เต็มไปด้วยป่าเขาหินปูนครับ ต้นไม้ใหญ่กระหลายครับ โค้งตัว S ครับ รถทัวร์โดยสารจากเวียดนามมาที่ประเทศลาว ผ่านด่านสากลน้ำพาวครับ โอ้ทางไหมเนี่ย โค้งตัวเอสเลยครับพี่น้อง ทางลงเขาเส้นนี้โค้งเยอะครับ รถทัวร์รถบรรทุกหลายครับพี่น้องต้องระวัง ตอนนี้เราเข้ามาฮอดเขตเมืองคูนคำแล้วพี่น้อง ลุยป่าลุยเขาหินปูนมา งามสุดทางเลยครับไผ่โบยังครับพี่น้อง ถ้าขับไปแล้วก็ขับกลับครับ ถึงแล้วครับ เมืองคูนคำ เมืองเต็มไปด้วยป่าเขา ธรรมชาติวิวหลักล้านครับ ตัวเมืองก็งาม หมู่บ้านนอกก็งาม แถบนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะแวะกินข้าวเที่ยงที่ Muang Khun Kham ร้านอยู่แถวตลาดครับ มันจะมีเฮือนพักแล้วก็คาเฟ่พวกกาแฟ แล้วก็อาหารสไตล์ยุโรปขายครับ นี่คือบรรยากาศในตัวเมืองคูนคำ ที่เมืองคูนคำนี่เรียกกันว่าบ้านนาหินครับ จะมีตลาดแรงทางขวามือครับ บ่าย 3บ่าย 4 โมงแรงของขายจะหลายในตลาดนะ ส่วนนี้คือกลางตัวเมืองครับ ร้านค้าขายเสื้อผ้าก็หลายครับพี่น้อง เมืองคูนคำแขวง Khammouane บรรยากาศเงียบๆครับบ้านนี้ ที่พักก็หลายเด้ ม่านคาเฟ่ โอ้ลูกค้าเน้นร้านเลยพี่น้อง ต่างชาตินะครับ เริ่มกลับมาเที่ยวแล้ว สบายดี น้องสาวคนงามสบายดี เอาผัดกะเพราเด้อไข่ดาว
ผัดกะเพราหมูหรือว่าไก่หรือว่างัว กะเพราหมูหรือว่า
เอางัวก็ได้
โอเค
โดยเอาแซ่บที่สุดเลยน้องสาวเด้อ
เอาเผ็ดบ่
เอาปานกลางโดย
โอเค กะเพราหมูเนาะ
โดย อาหารเที่ยงครับ ลูกค้า มีแต่ต่างชาติพี่น้อง ก็โชคดีมีร้านอาหารที่มีห้องแอร์พอได้เซาเมื่อยกาแฟสดแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่ามีทุกอย่างเลยครับ มาแล้วครับสาวสวยเฮ็ดกับข้าวสู่กินครับพี่น้อง อันนี้ขายชุดเท่าใดน้องสาว
50,000
50,000กีบเนาะโอ้ กะเพราเนื้อหมูครับไข่ดาวครับ50,000กีบ อร่อยแซ่บนัว ร้านนี้ครับพี่น้องเป็นร้านที่เฮ็ดอาหารแซ่บที่สุดในเมืองคูนคำไม่ว่าจะเป็นพวกสปาเกตตี้หรือว่าจะเป็นพวกแซนด์วิชแล้วก็พวก ผัดไทยครับเป็นเมนูอาหารแซ่บที่ร้านนี้พี่น้อง ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่บ้านกองลอครับเส้นทางจาก บ้านนาหินครับพี่น้องวิว ข้างทางเส้นนี้งามครับ ทางไปบ้านกองลอ Muang Khun Kham เส้นทางนี้ขับรถง่ายรถบ่หลายครับพี่น้อง เป็นทางที่เต็มไปด้วยป่าเขาหินปูนเส้นทางนี้มันสวยงามอีหลีเด้ครับ เริ่มต้นจากบ้านนาหินไปที่บ้านกองลอครับประมาณ45 กิโลเมตรประมาณนี้ครับ ระยะทางนะเป็นทางคอนกรีตสุดทางเลยเป็นทางลาดยางสุดทางเลย แขวง Khammouane ครับเส้นทางไปบ้านกองลอเส้นทางนี้วิวสวยงามที่สุดแล้วครับ ได้เห็นทั้งวิถีชีวิตชาวลาวแล้วก็บรรยากาศวิถีบ้านนาพี่น้อง ตามรายทาง ขับรถชิวๆเงียบๆสงบดีรถยนต์รถบรรทุกบัวลายครับ เหมาะกับการขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวชม ทุ่งนาป่าเขาหินปูน ทางครับน้ำใสขนาดเลย น้ำไหลมาจากน้ำตกตาดสนามครับ แถวนี้มีชาวบ้านเพิ่นหาอยู่หากินครับ ว่านแห
หนึ่งสอง
โอ้
เตี้ยนะ สองสี่เข้า โดดโดดโดดสองสี่เลย
สองห้าด้วยเรือปลาฮะ
โอ้
น้ำตะเย็นครับ อันนี้จะเป็นน้ำไหลมาจากน้ำตกตาดสนาม
โอ้น้ำไปที่อยู่ไทยเลย ก็เกิดจะต้องดอกนะ
น้ำมีลึกครับพี่น้อง
น้ำเที่ยงน้ำตื่น
หญ้าไม้หลายๆครับ ได้ป่าบ่
อ๋อ